เอาเรามาดูเกมในครึ่งเวลาหลังครับบางลำเจียกครับนำหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับครึ่งเวลาแรกเอามาดูเกมครึ่งหลังกันต่อครับเพื่อสามในเยี่ยมสีน้ำเงินครับตามหลังอยู่ศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับ เกมครึ่งแรกมีสนุกครับมีโอกาสจะได้ประตูที่สองก็หลายครั้งครับแต่ว่าทำไม่ได้ครับสำหรับบางลำเจียก
เช่นเดียวกับทางด้านเพื่อนสามครับมีโอกาสได้ยิงตีเสมอเหมือนกันนะทางด้านวิทย์แต่ยังติดทางด้านกองหลังครับ อีกยี่สิบนาทีครับเอาครับมาดูใหม่ครับตอนนี้ครึ่งหลังเนี่ยเปลี่ยนเอาทางด้านเก๋ลงมาแล้วครับ ครึ่งแรกนี่ได้ลงสัมผัสเกมไปประมาณสิบกว่านาทีครับ เราไขว้หลังให้ค้างลูกนี้ลองยิงก็โอ้โหจังหวะแรกแล้วรับไม่อยู่ครับเนี่ยโดนซ้ำจังหวะสองเรียบร้อยเลยครับ
โอ้โหนี่เกมยังไม่ผ่านนาทีแรกเลยครับ บางลำเจียกฉวยโอกาสจากจังหวะที่ทางด้านเพื่อนสามครับยังเรียกว่าสมาธิยังไม่มีครับ โอ้บวกประตูที่สองตอนนี้เล่นง่ายขึ้นเยอะเลยครับบางลำเจียก
เอาครับสองประตูต่อศูนย์แล้วครับตอนนี้
โอ้โหสตาร์ทมาสมาธิยังไม่อยู่กับร่องกับรอยครับ โดนแล้วครับ
เกม เกมลุกยังทำได้ปฏิปต่อไม่เท่าไหร่ครับตอนนี้เกมรับนี่ รอยรั่วค่อนข้างจะเยอะครับ ผิดกับทางด้านบาลังเจด้วยครับแม้วันนี้บาลังเจต้องบอกว่ามาชุดใหญ่เหมือนกันครับ พัดหวังนี่ก็มากันแบบฟูลทีมจริงๆครับนะบาลังเจครับ ไหนเคาะไปทางด้านขวาครับแบงค์คนทำประตูขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์เนี่ยแหละครับ เบนซ์เข้าขวาแล้วลองยิงลูกนี้ก็ไม่เข้ากรอบครับ
โอ้ครึ่งหลังนี่ต้องบอกว่าเพื่อนสามก็ชุดเดิมกับช่วงที่หมดเวลาครึ่งแรกครับแต่ว่าตอนนี้โดนไปแล้วหนึ่งประตูบวกอีกหนึ่งเป็นสองครับ เปิดฉลับยังได้ครับบอล ให้มาหน่อยสวยครับพลิกมาว่างเลยครับตรงกลางยิงไกลแล้วเอ้าลูกประตูโอ้โหนี่เป็นรับฉลับมาอีกแล้วครับ
โอ้กลายเป็นเข้าทางอีกแล้วครับแล้วก็แปะเข้าไปครับแม่บาลังเจียอาศัยยิงไกลครับ
โอ้โหนี่คล้ายๆกับลูกเมื่อสักครู่เลยครับแต่ว่าลูกนี้ต้องบอกว่าปัดเนี่ยแล้วแม่ไปเข้าทางแบบเต็มๆครับเก๋นี่แบ็คซ้ายสอดขึ้นไปยิงหายเลยครับ โอ้โหแม่โดนประตูที่สามไปเนี่ยเรียกว่าต้องจัดระเบียบให้ดีแล้วครับตอนนี้สำหรับทางด้านเพื่อนสาม วิท เปิดด้วยซ้ายลูกนี้แม่น้ำหนักเบาครับแบงค์เอาแล้วแบงค์ไปเล่นได้ครับสองคนยังดูครับ นายต้องเตะทิ้งเอ้าแล้วจังหวะสองจับบอลลั่นครับ
ลันนี่เข้าทางเลยครับแม่สับซ้ายสับขวาครับหลุดเองครับลูกนี้ เบนอีกทีครับ แต่สวนขึ้นมาจิ้มมาลูกนี้ก็ออกข้างครับ
จังหวะแรกไม่ให้ครับแม่ไปเลี้ยงไว้ ก็เสียบอลไปเองครับทางด้านเพื่อนสาม ช้างข้ามฟากเลยครับทางขวาครับ เก๋มาเองครับแล้วให้ตรงกลางมาอาร์ต ทางขวาโล่งอยู่แล้วโอ้โหแม่แปรยัดเข้ามาลูกนี้แบงค์ครับน้ำหนักได้เลยครับ โอ้โหแต่ว่าทิศทางนี่หลุดกรอบไปนิดเดียวครับ โกคิกเปิดยาวขึ้นมาฟิตจะเช็ดให้เพื่อนลูกนี้อาแถวสองยังได้อยู่ครับ แม่แต่ว่าดูแล้วบางเสียดักบอลกลับมาได้เร็วแล้วสวนแม่นด้วยครับช้าง ช้างหลบแล้วไหลหลังมา หน่อย หน่อย
ช้างนี่ที่ส่งรอบตัวจริงครับโอ้แล้วดูเปิดมาทางด้านขวาช้างจับกระโดดกลางบอล เจ้าบอลตัวตัวตั้มให้มาไม่ผ่านครับเอาแล้วจังหวะจะสวนกลับแล้วครับตอนนี้ให้มาแบงค์ทางด้านซ้ายโยกหลอกแบงค์โอ้โหแล้วเข้าซ้ายยิงลูกนี้ก็ข้ามคานไปเยอะเลยครับ
จังหวะยิงเนี่ยไม่ตรงกรอบเองครับจังหวะนี้ โอ้ตอนนี้เรียกว่าเกมนี่บางลำเจียกครับโอ้ทำได้ดีกว่าครับ เพื่อนสามนี่ต้องบอกว่าโอกาสจบเด็กๆก็มีไม่เยอะครับ
ครึ่งหลังได้ลงมาในโดนเพิ่มไปสองประตูด้วยครับ ช้างเกี่ยวกลับมาคืนมาให้แบงค์ครับเคาะไปตรงกลาง บอล ทางด้านซ้ายครับ
เปิดยัดขึ้นมาสวยครับ เราให้ตรงกลางเอ้าลูกนี้ไม่มีใครครับข้างหน้า เป็นเร็วทันทีครับขึ้นทางขวาครับวิท วิทแม่ยังเข้าในไม่ได้ครับวิท ตั้มให้ทางขวามาเบนจับแล้วเปิดทันแหลบลูกนี้แม่ไม่ถึงครับเราดูว่าเกมสวนกลับมาเกี่ยวสามคน ขึ้นทางขวาครับ บอล บอลให้ทางซ้ายมาช้าง ขอสั้นๆมาหน่อย เข้าในแล้วยิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับบอลแม่จังหวะเข้าไปยิงโดนประกบติดเลยครับ โอ้พลิกสาดยาวขึ้นมาครับ แบงค์กระตกทิ้งลูกนี้ทันหรือเปล่าไม่ทันครับ เป็นบอลทุ่มทางด้านซ้ายครับสำหรับ เพื่อสามครับทางซ้ายครับเบนเล่นสั้นครับแบงค์ แบงค์ไถมาลูกนี้ต่อก้นชันแหลบแล้วแม่จังหวะสุดท้ายได้เป็นลูกเตะมุมครับ เปิดย้อนมาอาร์มจับแล้วลูกนี้ล็อกเข้าขวาโดนไถอยู่แล้วไม่ได้ฟาวครับจะมีการเปลี่ยนตัวข้างสนามครับผู้ตัดสินครับ การเปลี่ยนตัวผู้ตัดสินครับ วิทย์ครับวิทย์ครับ เปลี่ยนเอาวิทย์ออกครับ ยิงแล้วโอ้โหแม่ลูกนี้ต้องปัดครับผู้ตัดตูแล้วแต่ แต่ช่วงหลังๆนี่ถือว่าผลงานค่อนข้างดีทีเดียวครับ เปิดยับมาเสาแล้วโอ้โหโหม่งไม่ดีครับเป็น จังหวะนี้ตั้งหัวไม่ตรงครับแล้วดูแล้วสวนกลับแล้วมาเสียด บอล เปิดหักมาโอ้โหหลุดเลยครับทางซ้ายครับจังหวะนี้ แม่หน่อยไม่ไปข้างหน้าครับโอ้โหแล้วไปให้บอลแป้งอีกครับ ตามเปิดทิ้งมาไม่ผ่านแบงค์ครับ ช้าง ดูครับ ช้างเคาะมาเอาแล้วเก๋จับบอลลั่นลูกนี้ ให้ย้อนมาอาแล้วเก็บได้ครับแล้ว ยังไงก็มาเสียบบอล จะไปล็อกลอดขาไม่ผ่านแล้วโดนสวนครับสามคนครับคุณมดโอ้โหแต่แตะบอลยาวแล้วแม่ โอ้โหนี่มันแตะบอลไม่ยาวเนี่ยมีโอกาสเลยครับ เล่นเร็วทันทีครับ แล้วดูครับตอนนี้อาร์มไปยืนข้างหน้านี่ไม่ลงแล้วครับ บอย ให้มาเอ้ายังไม่แน่นอีกครับลูกนี้นายแทงมาหลุดเดียวเดียว คลิปแล้วลูกนี้โอ้โหดูครับ จังหวะนี้บอยก็ขึ้นมาสูงแล้วเสียบอลครับ เสร็จเลยครับโอ้โหจังหวะโดนสวนกลับมาในสองคนครับ โอ้โหดูแล้วนะจะเปลี่ยนตัวทางด้านบางลำเจียกครับ ยิงไกลลูกนี้ก็ไม่ตรงกรอบอีกครับ โอคิกเล่นสั้นครับ แบงค์เก๋ คลิปมาไม่ผ่านครับ หมดบอย บอยผิวครับเปลี่ยนทางซ้ายมาเบน ให้มาแบงค์แบงค์ลูกนี้ยังไงครับไหลมาดีแบงค์กลับต้องยิง ไม่มาเลยครับโอ้โหดูครับโอกาสเน่งๆเลยครับแล้วดูว่าแกมสวนกลับก็บางเฉียบ บอลดึงช้าครับบอลดูครับขยับหลอกล่ออยู่บอลให้ทางซ้ายครับ แต่แล้วยิงลูกนี้เอ้าแล้วไปตกออกมาโอ้โหเกือบโดนครับมด ให้ทางซ้ายครับตั้ม โอ้โหแล้วดูครับตั้มจะเปิดหรือเปล่าครับให้ตรงกลางมาอ้าม ตั้มอีกทีนึง ล็อกเราม้วนกลับมาทางขวาครับยังไงครับเลี้ยงขวางสนามเปิดข้ามฟากครับเบน จับบอลลูกนี้ฉลับ แล้วปั๊มกันแบงค์ เราลูกนี้ไปไถมาไม่ได้ครับเก๋บอล ไม่ออกครับโอ้โหกระโดดลงมาได้บอล โอ้โหจังหวะเปิดนี่แม่น้ำหนักไม่ได้ครับ แล้วดูสวนครับบอยมาเองเลยครับโอ้โหจ่ายบอลไม่ดีแล้วโดนสวนกลับมา สองคนปาดมาลูกนี้ผู้รักษาประตูต้องออกมาครับแม่ยังสกัดไม่ดีครับเพื่อสามแล้วโดนสวนครับ อ่าแล้วแบงค์ แบงค์พลิ้วเข้าขวามาลูกนี้ไปต่อครับแบงค์มือไปเหนียวนิดนึงครับไม่ได้ครับโอ้โหนี่ครับหันไปมองขอเผื่อสินเลยครับแบงค์ ล็อกมาสวยครับบอลอ่าครับดูครับไปแล้วครับบอล ไหลมาไม่ดีอีกแล้วครับโอ้โหเหมือนเดิมเลยครับอ่าแล้วจังหวะนี้ไปเตะขัดจะขอเปลี่ยนตัวข้างสนามครับ จะเอาวิกลับลงไปครับ ตูมย้อนกลับมาตั้งกันใหม่ครับพี่ ขึ้นทางขวาครับพี่ หมด หมดโอ้โหจับบอลแล้วแหมไม่ดีครับลูกนี้ ทุ่มย้อนกลับไปตั้งกันใหม่ครับ เปิดทิ้งมาลูกนี้ไม่ผ่านตั้มดักสวยครับ เอาแล้วไปแย่งลูกนี้อามาได้ครับตั้มให้ทางซ้ายมาแบงค์สวยครับเบอร์สามแบงค์ซ้ายโอ้โหแม่ใต้ครับปัดได้ดีครับตรงนี้ไปแค่เตะมุมเท่านั้นครับ เหลือประมาณเจ็ดนาทีเศษครับเตะมุมทางซ้ายของเพื่อนสามครับ แบงค์เล่นสั้นครับอาแบงค์แล้วโอ้โหเท้าขวาไม่ถนัดแต่ว่ายิงลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับ อ่าแล้วเลี้ยงบอลออกข้างไปเองครับบอล วิทย์ตรงกลางว่างอยู่ครับอามกระจกแล้วยิงโอ้โหไม่ตรงกรอบครับ จังหวะนี้กระจกข้างหัวนี่สวยเลยครับโอ้เข้าถ้วยครับกองหลังบางเจียก จังหวะยิงนี่ไม่ตรงกรอบครับโอ้โหต้องรีบยิงครับกองหลังนี่ตึงเลยครับ ช้าง ขาเข้าในแล้วเปลี่ยนแกนออกมาทางขวาครับบางเจียกเอาแล้วไปจับบอลยาวแล้วลูกนี้ มดให้มาที่แบงค์ทางขวาครับ แบงค์หนีเติมอยู่หักข้อมาวิทลูกนี้โอ้โห หักเข้าในครับแล้วไม่มีใครครับบอลนี่ถลำเข้าไปข้างในแล้วครับ รอเพื่อนครับช้างหลบไปสวยครับผ่านคิ้วมาหนึ่งแล้วยิงโอ้โหปัดโดนคานอีกครับจังหวะสุดท้ายครับชันแหลบผู้สับตูครับ ได้เป็นคอร์เนอร์คิกครับทางด้านซ้ายครับของ บาลเซียครับ เล่นสั้นๆครับบอล มองข้างในแล้วครับให้แล้วไปครับช้างบอลอีกทีหนึ่งยกไม่ผ่านแล้วโดนสวยครับตั้ม มองข้างหน้าครับดูแล้วเป้าหมายที่แบงค์ครับให้ยัดมาสวยครับแบงค์ พลิกแล้วจังหวะนี้ดูว่าความใหญ่มาเจอลุงสองคน เตะทิ้งไปเสียไปลูกทุ่มให้กับบางเจียครับตรงนี้ เก๋พุ่งขนานเส้นครับช้างปล่อยบอลตกครับแล้วกระโดดมาข้างในครับ บอล บอลจี้เข้าในมาแล้วเปิดยับมาเด้งๆโอ้โหไม่ถึงครับข้างสนามจะมีการเปลี่ยนตัวครับข้างสนามจะมีการเปลี่ยนตัวผู้ตัดสิน อาร์มครับอาร์มครับ จะเปลี่ยนตัวอีกคนหนึ่งครับสำหรับทางด้าน เพื่อนอัสสัมครับ อาร์มขยับ ด้านเพนลงไปครับ เปิดไม่ผ่านครับ ตามโอ้โหจะให้ทางด้านมดลูกนี้เก็บบอลไม่ได้ครับบอลมาย้อนหลังไปนิดนึงครับ ทุ่มเล่นเร็วทันทีครับ บอล ขยับย้อนกลับมาตั้งกันแล้วยิงไกลลูกนี้โอ้โหเสาตุงไม่ใช้มือด้วยครับมงเช็ดออกมาสวยยังได้อยู่ครับบางเกียรติช้างตูครับไหลหลังมาเก๋แปรลูกนี้ไม่ตรงกรอบครับโอ้โห จังหวะยิงยัดไส้กลับไปมาเกือบได้ครับทางด้านบางลำเจียกครับแต่เก๋อีกแล้ววันนี้ทำผลงานได้ดีจริงๆครับ ยืนอยู่ถูกที่ถูกเวลาค่อนข้างจะบ่อยทีเดียวครับสำหรับทางด้านเก๋ครับของบางลำเจียกครับ ตามชิปมาที่ว่างแต่เพื่อนไม่ไปครับตรงนั้นนะ จังหวะพยายามจะชิปมาที่ว่างให้ทางด้านแบงค์เนี่ยวิ่งไปเก็บครับโอ้แต่ว่าเพื่อนได้ขยับซะแล้วครับ ทิ้งยาวสวนกลับมาอาร์เก็บด้วยข้างเท้าครับช้างโอ้โหตับบอลลูกนี้ก็ออกข้างไปเองครับ วิทย์ โอ้โหแล้วบอยมาใจเย็นลูกนี้เกือบเสียครับตั้ม ให้มามด วิทย์ วิทย์มดอีกที ให้มาสวยครับเอาตั้มทันหรือเปล่าล็อกกลับมาไม่เอ้าแล้วไม่สะดุดบอลลูกเหมือนขาอ่อนครับ ลูกนี้ดูว่าจังหวะวิ่งเติมขึ้นไปเนี่ยทำได้ดีเลยว่า จังหวะจะจับบอลจังหวะสุดท้ายที่กลายเป็นว่าแม่ขาอ่อนไปเองครับตั้ม ยังไม่ออกครับเก็บกลับมาครับบางเดียว จบจากเกมคู่นี้นี่ยังไงเตรียมตัวได้เลยคู่ต่อไปครับเพื่อนซักกับทางด้าน เอฟ ซี Power แล้วลูกนี้ล็อกเข้าขวายิงเอาหายเลยครับโอ้โห นี่ครับลูกนี้ซักเต็มๆครับโอ้โหล็อกเข้าจังหวะทำท่าจะยิงด้วยเท้าซ้ายครับล็อกเข้าขวานี่ยิงหายเลยครับ ไหนยังตีไข่แตกไม่ได้เลยสำหรับเพื่อนสามครับโอกาสก็มีครับหลายครั้งแต่ว่า โอ้ดูครับยิงไม่ได้ครับ เหลือประมาณสองนาทีครับสุดท้ายครับของครึ่งเวลาหลังครับ ขอสั้นๆมาทางขวาครับมี หน่อยขยับหลอกล่อเพื่อนยังไม่ขยับขึ้นไปครับหน่อยต้องย้อนครับบอล ทางซ้ายมีเก๋ประคองอยู่ตอนนี้เช็คชึ่งแล้วครับบางลำเจียกเก๋ บอล ขอสั้นๆมาหน่อย หน่อยโอ้โหไปคิ้วสองเฉยเลยแล้วให้ไม่ดีครับ จังหวะดูครับตัวต่อตัวนี่จะไปดื้อเลยครับ เราดูว่าทุ่มมาให้ทางด้านแบงค์ไม่ได้แล้วว่าตู้นี้ได้ไปเล่นทุ่มแทนครับ วิจังหวะแรกไม่ดีแล้วดูครับทำหลุดออกหลังไปเองครับ ทิ้งยาโอ้โหแล้วแม่นด้วยอ้าแต่บอลลูกนี้ แม่เหมือน แม่เหมือนมึนกรอบครับเอ้าแล้วไม่ให้บอลไม่ดีครับตรงกลางโอ้โหจะช่วยได้ครับ เบน ให้มามดแปะต่อไม่ดีแล้วดูครับสวนกลับมาบอล สองต่อสามครับ บอล ไปเองครับแล้วโอ้โหยิงเองเลยสามคน ลูกนี้ตัดสินใจยิงแล้วก็ไปติดบล็อกครับ เล่นเลยทันทีครับมาเสียบคู่ต่อไปยังไงเตรียมตัวได้เลยครับทั้งเพื่อนอ่าทั้งเพื่อนตักแล้วก็ทางด้าน เอฟ ซี Power ครับคู่ต่อไปครับคู่สุดท้ายประจำสัปดาห์นี้ครับ หักข้อมาไม่ผ่านครับเตะทิ้งแล้วดูสวนกลับมาครับเบนซ์เอาข้างหน้ามีแบงค์ครับรออยู่ เบนซ์ ยิงเองเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับ ไม่ตรงกรอบครับ เก๋จับบอลแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันครับเชิญผู้เล่นทั้งสองทีมที่กลางสนามเลยครับทั้งบาง